และแน่นอนครับวันเสาร์สบายๆแบบนี้มาพบกับโจโจ้ Benz NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ Benz NK นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 22 มีรถเข้ามาใหม่ถึง 13 คันเลยทีเดียว มีทั้งรถสปอร์ต roadster SUV ซีดานสวยๆ ทุกคันเลยทีเดียว ชอบคันไหนหมายตาคันไหนไว้ต้องรีบจับรีบจองเลยนะครับ วันนี้ถ้ายังไม่มี plan ไปไหนมาชมรถที่โชว์รูม Benz NK ก่อนได้เลยนะครับมาง่ายๆนะครับเพียง search คำว่า Benz NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูมของเราได้เลย หรือขึ้นทางด่วนจากจตุจักรมาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ก็ถึงโชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา 13 คันในวันนี้เริ่มที่คันแรกคันนี้เลยครับ ตัวแรกก็เป็นตัวหายาก rare item เลยทีเดียวนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS 250 AMG Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown รุ่นนี้นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมราคาเนี่ยดีมากๆ มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเฉียด 5 ล้านเลยทีเดียว แต่ว่าคันนี้มาในราคาเพียงแค่ 2 ล้านกลางๆ เท่านั้น สีสันก็สวยงามให้ความรู้สึกโทนคลาสสิกนะครับที่สำคัญนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด 2,200 ซีซี 204 แรงม้าชุดแต่ง body part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG หลังคาซันรูฟกล้อง 360 องศา รถคันนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 48,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเปิดคันแรกมาเพียงแค่2,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และมี rare item อีก 1 คันนะครับ เหมือนรุ่นที่แล้วเลย แต่ว่าคันนี้ได้สีขาวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz CLS 250 AMG Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Diamond White หรือว่าขาวมุกนั่นเอง ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ อย่างที่บอกครับตัวนี้หายากมากๆ และราคาถือว่าดีเลยทีเดียวเพียงแค่ 2 ล้านกลางๆ เท่านั้น ได้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันได้ไฟหน้าระบบ multi-beam ล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 19 นิ้ว หลังคาซันรูฟระบบ Keyless Go Package กล้อง 360 องศา ที่สำคัญมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด 2,200 ซีซี 204 แรงม้าประหยัดน้ำมันมาก ๆ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 61,000 กิโลเท่านั้น และราคาสุดพิเศษเพียงแค่2,300,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มเติม CLS อีกสัก 1 คัน คันนี้นะครับ ราคาดีมาก ๆ เพียงแค่ 1 ล้านกลาง ๆ เท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz CLS 250D Exclusive มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ รุ่นนี้เป็นตัวก่อน Facelift ได้เครื่องยนต์แบบเดียวกับตัว Facelift เลยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด 2,200 ซีซี 204 แรงม้า รูปทรงก็เหมือนกับตัว Facelift เป๊ะเลยทีเดียวเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายหรือว่าไฟหน้าที่มีความสวยงามในระดับ S-Class ทรงสปอร์ตซีดาน มาด้วยล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลาย multi-spoke ภายในตกแต่งสวยงามหรูหรา รถคันนี้เป็นรถปี 2011 วิ่งมาเพียงแค่ 65,000 กิโลเท่านั้น คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่1,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และสัปดาห์นี้นะครับมีรถซีดานในตระกูล C-Class เข้ามาก็คือคันนี้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 4 Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid AMG มาพร้อมกับสีขาว Diamond White เป็นขาวมุกภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red รุ่นนี้เป็นรุ่นตัว top option ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ได้คอนโซลหน้าจอสวยงามโหมดการขับขี่ ก็ถือว่าครบครันเป็นสเปคสีแบบรถเทพเลยทีเดียวเป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 63,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ชมรถซีดานอย่าง C-Class ไปแล้ว คราวนี้มาดูรุ่นน้องจากตัว CLS นะครับ แล้วก็ได้ความเป็นซีดานของตัว C-Class กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift ไม่ใช่เป็นตัว AMG ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น White Art Edition และคันนี้นะครับ ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมมาจากตัว AMG ไม่ว่าจะเป็นแถบโครเมียมกระจังด้านหน้า ล้อแม็กที่เป็นสี Bicolor ตัว High Gloss Diffuser ด้านหลัง และภายในเนี่ยครับตรงชื่อรุ่นแถบเบาะเนี่ยจะเป็นสีขาวตามชื่อรุ่น White Art Edition เลยทีเดียว คันนี้นะครับเป็นตัว Top Option มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันหลังคาแก้ว ได้ระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 warranty ยาวๆ ถึงปี 2021 เลยทีเดียววิ่งมาเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษเป็นแค่1,800,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และเริ่มต้นรถสปอร์ตคูเป้คันแรกคันนี้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz E 300 Coupe AMG มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงสุดสวยเลยทีเดียว สีก็สวยงามนะครับ ชุดแต่งก็จัดเต็มครบเลยทีเดียวมาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package และนี่คือบอดี้โฉมล่าสุดในตระกูล E Coupe W238 คันนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่ามาด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 145 แรงม้า ถือว่าเป็น E-Class Coupe ที่มีแรงม้าเนี่ยสูงที่สุดณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ภายในตกแต่งสวยงามแบบใหม่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ COMAND Online มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 วิ่งมาเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เมื่อกี้ชมรุ่นพี่ E Coupe ไปแล้ว คราวนี้มาชมรุ่นน้องในตระกูล Coupe W205 C Class กันบ้างนะกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red คันนี้สวยงามมาก ๆ และมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ได้ไฟหน้าระบบ Intelligent Light System กระจังหน้าเป็นตัว Diamond Grille ล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในสีแดงสุดสปอร์ตสุดจี๊ดเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2016 ราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้า Benz NK เท่านั้นเพียงแค่2,400,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มความสปอร์ตจากตัวคูเป้มาอีกหนึ่งระดับมาในรุ่นที่เป็น sport roadster กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz SLK 200 AMG คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red ออปชั่นถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว คันนี้ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof และที่สำคัญนะครับออปชั่นถือว่าจัดเต็มมากๆ ได้เครื่องเสียง Harman Kardon ปรับโช้คโหมดสปอร์ตได้ถือว่าครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2011 วิ่งมาเพียงแค่ 78,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่1,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มีสีดำแล้วก็ต้องมีสีขาวสำหรับ sport roadster อีก 1 คันนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz SLK 200 AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Calcite White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red คันนี้ออปชั่นก็ถือว่าจัดเต็มได้ชุดแต่ง body part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้า ภายในเนี่ยถือว่าสภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ได้เบาะแดงพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดมีนาฬิกา Analog Clock สวยงามหรูหราในรูปแบบ sport roadster 2 ประตู 2 ที่นั่งกับ SLK คันนี้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2013 วิ่งมาเพียงแค่ 59,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลขไมล์ไปเนี่ยต้องร้องว้าวเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลขไมล์น้อยที่สุดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz GLC 250 Coupe AMG มาพร้อมกับสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 2,643 กิโลเมตร เป็นรถปี 2019 ด้วยนะครับท่านผู้ชม ทั้งใหม่ทั้งเลขไมล์น้อยนะครับ ได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า พร้อมระบบการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC 4 ล้อ Full Time ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ และสำหรับ GLC 250 Coupe คันนี้เป็นรถปี 2019 warranty ยาวๆ ถึงปี 2022 เดือน 12 เลขไมล์ขอย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพียงแค่ 2,643 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 3 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และยังถือเป็นรุ่นยอดนิยมในตระกูล SUV ขนาด Compact Car หรือว่าตัวเริ่มต้นกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz GLA 250 AMG คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดงเบาะตรงกลางเป็น Alcantara ตัวนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นอกจากชุดแต่งที่สวยงามแล้วยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ในส่วนของรูปแบบการขับขี่ของตัวรถจะเป็นรถลุยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัววิ่งภายในเมืองประหยัดน้ำมัน และคันนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 36,000 กิโลเท่านั้น ราคาพิเศษเพียงแค่1,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มเติม GLA อีกสักหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว Facelift Minor Change รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 12 Mercedes-Benz GLA 200 Urban Facelift มาพร้อมกับสีขาว Cirrus White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดในตระกูล GLA เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าล้อแม็กเพิ่มออปชั่นไปหลายอย่าง ได้ไฟ Ambient Light มีระบบ Brake Assist มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ถือว่าครบเลยทีเดียวและสไตล์รถบอกได้เลยว่ามีความสวยงามมากๆ ที่สำคัญคันนี้เป็นรถปีใหม่ปี 2018 วิ่งมาเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษเป็นแค่1,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และเดินทางมาถึงคันสุดท้ายกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 13 กับ Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige ได้ที่นั่งฐานตัวใหญ่เป็นตัว Urban ก็ยังเป็นตัว Facelift Minor Change เหมือนคันที่แล้วเลยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,600 ซีซีกับ 156 แรงม้าภายในตกแต่งสวยงามนะครับ ได้ออปชั่นเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ มีไฟ Ambient Light มีระบบ Brake Assist เชื่อมต่อ Apple CarPlay ที่สำคัญนะครับ สีดำดูดุเท่มากๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 วิ่งมาเพียงแค่ 41,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 เดือน 10 เลยทีเดียว ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้คันสุดท้ายนะครับ เพียงแค่1,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ทั้ง 13 คันในวันนี้บอกได้เลยนะครับว่าต้องร้องว้าวทุกคันเลยทีเดียวโดยเฉพาะคันสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ใหม่มากๆ หรือว่าจะเป็นคันแรกก็ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัว CLS 250 AMG Facelift นะครับ Rare Item หายากมากๆ หรือจะเป็นคันไหนก็ได้ใน 13 คันนี้ ท่านผู้ชมอยากได้คันอื่นนอกจาก 13 คันนี้ง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยว Benz NK จะจัดหารถให้ท่านผู้ชมเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจ Facebook Benz NK หรือเข้าไปชมรถที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้นะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 22 มีรถเข้ามา 13 คัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถรุ่นไหนและกี่คันเข้ามาบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ